จำได้ไหม สบายดีปะ จำได้ปะเนี่ย
ผู้ใดเนาะ
ฮะ โอ้กระเซี่ยวเก้าเด้ตอนอยู่ป.3อ่ะ
อ๋อที่
เออ
อ๋อที่
จำได้ปะตัวยังเคย ยืมยางลบเขาแม่กินยางลบเขาไปอันหนึ่งเออ
อ๋อที่ว่าผม
เอาอยู่นี่วะโอ้ดังเลยตัวนี้
ที่
ลำซ้ำลำซ้ำแม่นเฮียนติดโรงเรียนเด้
โอ้อันนี้ในบ้านน้องงี้ป่ะเนี่ย ที่
จำได้ป่ะเนี่ยเขาไปเรียนอยู่นครพนม
อ๋อ
หลายปีแล้ว
ซื้อหยังซื้อของเรียนนะ
ฮะ
ซื้อหยัง
ชื่อเอ็ม
เอ็มแม่นวะ
เออ
เอ็มโอ้
โอ้มากัดป่ะนี่ จำได้ป่ะนี่
มันกาขับไก่กับข้าอยู่หรอแต่มันหลายแต่ว่ากันหมู่ในห้องเรียนห้องเดียวกันนี่จักเบิด
ว่า โอ้เอาไปงานอยู่นครพนมหลายปีก็เลยมายามบ้านเออ
ที่ อ๋อที่
เป็นเซลล์เป็นเซลล์
อ๋อที่
เออ
ใช่แล้วอ๋อ
เออเป็นเซลล์ขายโลงศพอุดหนุนเนี่ย
โอ้ยังซื้อยัง
<laughs> โอ้ลำซ้ำดังเลยว่าเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่
ฮะเอออันนี้เป็นยังนี่
อันเป็นว่าติดต่องานจะถ่ายรีวิว
ติดต่อ ว่ารีวิวยัง
ครับ รีวิวงานครับผม
รีวิวงานยัง
วันนี้เป็นวิธีงาน บวงสรวงนะครับผม
โอ้บวงสรวงอยู่ใส่
อยู่เขื่อนลำปาวครับผม
โอ้อยู่กสินเฮานี่ โอ้ เอามาอยู่นี่บ่ตะก้อนอยู่งั้นไม่ใหญ่อยู่มันวะงั้นอันนั้นมันวะ
อ๋อ ตะกี้อยู่ในหมู่บ้านแต่ว่าล่มเหรอแต่ว่าถิ่มบ้านไว้มันอยู่คงคือ
โอ้
งาน
บ่
มันสงบดีนะ
เออ
ครับ
โอ้พอดีมายามบ้านนะ
ครับ
เฮือนกะล้างหมดแล้วบ่มีคนอยู่
พี่
เออ
อ๋อ
พอดีมาส่งงานอยู่นี่ก็เลยแวะมา
อ๋อมาผู้ใดมาผู้เดียววะ
โอ้ มาผู้เดียวนี่เฮือนเขาก็มีอยู่นี่อยู่หลังนึงอยู่ หนองแปนนี่
พี่
เออ
อ๋อ
ก็เลยมานี่รุ่นน้องนี่ขายเนื้ออยู่นี่แล้วนี่
ครับ
บักแอนอันนั้นไหม
อ๋อ
เสี่ยวแอนพอได้วะ อย่างไว้ ไฟเลยไฟแดงไปนักหน่อยนะ
อ๋อ
จักวะ
ผู้ใดวะไอ้นั่นบ่ไอ้เสื้อไอ้ชีวิตบ่
โอ้ย น่าจะแม่นว่าจำมันไว้เขาก็ไปหลายปีแล้วไปบ่ได้หลายปีแล้วก็เลยแหวะมานี่นี่ก็สิไปเฮือนเอื้อยก็อยู่นี่ น้องแปนนี่ อยู่น้องแปน โอ้ถ่ายรีวิวงานยังก็
งานบวงสรวงครับผม
บวงสรวงแบบไหนวะ
เป็นลำบวงสรวงครับผม
โอ้อยู่ขึ้นลอง
เป็นพิธีบรรยากาศงาน
บวงสรวงโอ้บวงสรวงสิ โอ้ บ่ได้ไปทางไหนบ่ได้นี่โอ้เห็นแต่อยู่ในยูทูบเห็นตัวจริง
พี่แม่นแต่เฮ็ดกันแล้วก็
โอ้จนลืมเอาคุณอันในอันตัวนี่วะ
แม่นละกันลง YouTube ก็ลงอยู่
ว่า
แม่นครับ
จำได้อยู่บ่นี่จำเขาได้บ่นี่
กับไก่กับข้าวเดี๋ยวซื้อเอ็ม
ว่า
ซื้อเอ็ม แต่สมัยแต่เด็กหน่อยเด็กหน่อยนะเดี๋ยว
โอ้ยป.3 ละ
โอ้ยเป็นคนเล็กหน่อยจำได้แค่กุ้งนะ
สมัยป .3 บ่
เออ
โอ
ว่าน้ำเพี้ยแต่อยุ่ซอยเด็กไง
้ ซอยข้างโรงเรียน เออนี่ข้างโรงเรียนไปนี่โอ้ยเฮือนห้างเฮือนเฮามันห้างไปแล้ว
บ่
เออย้ายไปขายกระโดดแล้ว
โอ้
ขายที่หมูก็ไปอยู่นครพนมหลายปีแล้ว
นี่
เออ
ห่างเลี้ยนมาดิ
เออ
แน่นองเฮียบ่
แม่น
โอ้
เรียนของนี่
อืม
พี่กันนี่เด้พี่น้องเขาเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดขายโซ่อยู่นี่
โอเค
เออ
โอ้
จักเพิ่นบ่
ไฮโซ
อืม
ว่าแจ้งกับตัวโอเคกับไปในร้านไม่ใช่เพีย
ว่า
ไม่ขี่รถผ่านซื้อ
โอ้
ครับผม
โอ้บ่ได้ไปทางไหนเลยบ่
ว่ามันไปทางไหนเลยเดี๋ยวนี้
ปา ด เอาอยู่ผู้เดียวบ่นี่
อยู่ผู้เดียวครับ
ฮะ
อยู่ผู้เดียวบางที่เหรอ
โอ้ ยังอยู่คือเก่าเนาะ ได้เมียไปเลย
โอ้ยวันนั้นได้หรอก
ฮะ
วันนั้นได้ไปเรียนผู้ใดผมมีคนมักเนาะ
ว่า
ผมมีคนเอาที่จะตัวจากหลอดแก่แหลกก็ใส่ทั้งเงินนี่นี่
ว่าโอ้มีคนมาตัวนำบ่
เออเพื่อนมาเล่นบ้านกับว่ามาไปเที่ยวแต่นั่นกันก็ว่าไปเขาก็บ่มักเข้าสนใจ
อื ม
เขาก็เลย ต้องปล่อยว่างซะ
อืมผู้สาวเก่านะก็บ่ได้กันเลยบ่
เออขันเห็น กันโตเป็นห้องตัวสิหูดอกก็ คือจักเลยว่าเหรียญว่าได้อีหลีไง ส่วนไปเที่ยวก็ว่าไป
ว่า
นี่แต่ว่าสิไปตัวห้องจังสิแล้ว
ว่า โอ
ให้โทร้หากับบ่โทร
อยู่น้ำหน้าบ่
ฮะ
อยู่น้ำหน้าบ่สมมุติหรือว่าอยู่น้ำ
ไอ้
ออกมาแล้วผมบ่
ใช่
อยู่เฮือนหลังนะมาเฮือนพ่อแม่
ออกมาก็ถ้ากินแล้วมันถามว่าเขาไปอยู่มันอยู่ได้แล้วเขาไปอยู่นะเดี๋ยวมาสร้างบ้านอยู่ทั้งที่หละอยู่ตรง
บ่เจ็ดใช่ไหมเอาที่ผู้ใดใส่อยู่นี่
ที่ไอ้นี่มันเป็นที่หน้า
โอ้ที่หน้า
นั่นครับ ที่หน้า
อืมที่เข้าไปนี่
ว่าท่านได้กินแล้วกระเทียมกันเลย
โอ้ นี่บ่มอไซค์ประจำกาย
นั่นครับ
บ่ได้ไปทางไหนเลยเนาะ คุยงานรับงาน จังไหนนี่
ครับงานมีคนจ้างไปท่ายกับท่ายอยู่
ว่าจ้างอันนี้สิจ้างจะบ้านนี่ ไปหับบ่มาหับเพิ่นบ่
ไอ้ครับผมเดี๋ยวพาไปไกลเดี๋ยวท่าน
บ่ บวงสรวงไปเฮ็ดเกี่ยวกับจังไหน
คือมันเป็นไอ้งานที่ ปลุกเสกมาแล้วครับรำบวงสรวงอยู่ที่แบบ กิจกรรมสงกรานต์ที่เขาครับ ก็เลยอยากจะไป
สงกรานต์บ่
ครับไปรีวิวบรรยากาศในงาน
โอ้ไปเล่นไปเที่ยวงาน อยู่เอาเขื่อนลำปาวเฮานี่ติ
เนี่ยครับ พอดีผมจัดงานไงครับผม
บ่
เป็นคนบวงสรวงบรรยากาศภายในงาน
โอ้เอิ้นไป เอาลำปาวมันไก่บ่ฮะ จักโลจังนี่ไป
อยากจะไปประมาณ 30 โล
โอ้30 โล มื้อใด
3 เมษายน
โอ้สงกรานต์บ่ติตัวนี้ นี่ไปได้บ่เขาสิไปฮอดบ่แล้วเนาะ <laughs> น่ะกี่ว่าใส่ไป
เอาอยู่